156 2ขา mini เทรนเนอร์ความหนา 1 มิลนะครับลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรงๆ เหยียบ ครับ156 2ขา mini เทรนเนอร์ความหนา 1 มิลนะครับลายเฉพาะตัวตามนี้ครับโอเคจับหลวมๆนะ สะบัดข้อมือแนวตั้งครับปั่น ปั๊บ สวยงามครับ ผ่านครับ157ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับใช้ข้อนี้จับนิดเดียวนะฮะ หลวมๆเหมือนปาลูกดอกสะบัดข้อมือนะครับ ปั่นครับเน้นข้อมือนะครับ ผ่านครับ G158 ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับโอเคจับหลวมๆนะครับนิดเดียวตรงปลายนะแนวตั้งสะบัด ปั๊บ สวยงามครับเลยนิดนึงอีกรอบนะครับ เมื่อกี้เลยขว้างไปตรงนี้เลยตกตรงนู้นให้เราชดเชยทิศทางฝั่งตรงข้ามที่ตกนะครับ โอเคสะบัด ปุ๊บสวยงามครับมาแล้ว ปุ๊บมา action ที่ของขานิดนึงผ่านครับ159นะครับลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับ ใช้ข้อนี้นะครับข้อที่2ของนิ้วใส่ไปนิดเดียว ถ้าพร้อมสติกเกอร์จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับปั่นครับปั่นปั๊บสวยงามครับ ใกล้ๆกล้องกันเลยปั๊บ ผ่านครับ160ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้านะครับตามนี้ครับเช่นเคยใช้ข้อนี้ใส่ไปนิดเดียวแค่นี้นะครับทำท่าเหมือนปาลูกดอกสะบัดข้อมือปั่นครับ ปั่นมันจะได้มีแรงยกเลี้ยวกลับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ